ครับผม
วันนี้ขายอะไรจ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้วันนี้มาขายอะไรคะ
วันนี้แหละครับวันนี้ผมมาขายชาไทยครับผม
ไม่ขายน้
ใช่ชื่อร้านสยามชาไทยนะครับอยู่ที่งานลิ้นติดโปรแฟร์นะครับผมมีตั้งแต่วันนี้เอ้ยตั้งแต่วันที่สิบแปดจนถึงวันที่ยี่สิบแปดเลยนะครับผมเรียนเชิญทุกท่านนะครับผมมาที่งานนี้นะครับผมรับรองว่าอาหารถูกปากแน่นอนครับผมในช่วงเวลาแห่งนี้ไม่มีอะไรทำให้ทุกคนมีความสุขไปได้กว่า
เออ
ของกินแล้วล่ะครับ
เออเขาบอกว่าสยามชาไทยกินแล้วตาแข็งจริงไหมคะ
กินแล้วแข็งอะค่ะ
กินแล้วตาแข็งค่ะ
กินกินแล้วแข็งกินแล้วสั่น
มันยังไง
กินแล้วเป็นยังไง
ก็กินทำให้เรามีแรงมากขึ้นครับ
เออ
ด้วยเอ่อ
ชาชาชาคาเฟอีน
ครับก็ด้วยคาเฟอีนนะครับจะทำให้เราแบบตื่นตัวขึ้นมากระปรี้กระเปร่าในเช้าของวันที่สดใสนะครับผมสยามชาไทยเราสามารถซื้อ
เออ
ทำไมเราถึงเลือกธุรกิจนี้อ่ะ
ได้ครับ ฮะ
ทำไมถึงทำไมเป็นผู้ชายขายน้ำอ่ะ
อ๋อช่วยผู้จัดการครับเขาทำครับใช่ครับ
อ้าว
อ๋อ
บอส
เอาใหม่ตอบดี
เพราะว่าบอสเป็นคน
โอ้ อันนี้อันนี้ผู้ชายขายน้ำนี่คือ
คนขายคนทำน้ำ
ใช่
ๆมันเป็นสูตรของใครมันเป็นสูตรของใคร
ฮะ
เป็นสูตรของใคร
ไม่เป็นสูตรของทางร้านเขาแหละแต่เราเราเป็นคนแบบ ก็คือเขาก็ดูแลเรามา เขาก็ดูแลเรามาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอ่อช่วยเหลือเขาแล้วก็ถามว่าถ้าคนอุดหนุนถามว่าช่วยเด่นคุณไหมช่วยเด่นคุณเพราะว่าถ้าผู้จัดการมีเงินผู้จัดการก็มีก็สามารถมีแรงมาดูแลเราเออ
อ่าไม่
รู้จักไหมอ่ะกตัญญูอ่ะลูก
โอ้ย
เออ
ไม่อย่าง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 ช่วงนี้อย่างช่วงนี้ละครไม่
แล้วรู้จักไหมเรา
ครับ
ค่อยได้เปิดเด่นต้องหาธุรกิจเสริมนะ
ก็จริงๆก็ต้องหาแหละครับแต่ว่ามันก็ต้องเรียนรู้กันไปครับว่า ธุรกิจเราจะถนัดแบบไหนซึ่ง เราไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงแต่ส่วนตัวเราในฐานะนักแสดงที่ผ่านมาเราทำงานใน วงการบันเทิงส่วนใหญ่ก็ เหมือนเขาก็จะจับมือให้เราทำนู่นนี่นั่นเราไม่เราไม่ค่อยได้ได้แบบรู้ว่าไม่เรียนรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรอย่างอื่นอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นก็อาจจะช้าหน่อยในช่วงเอ่อที่วงการบันเทิงอาจจะ พักหรือตัวหรือถอยลงหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวเราก็แค่ถอยตามไปด้วยแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ยืดหยุ่นครับในช่วงเวลาที่ว่าง เราอาจจะไม่ได้ไม่ได้เรื่องแบบ เงินขึ้นไม่ได้เรื่องของเอ่อเงินปัจจัยในเรื่องของเรื่องเงินขึ้นมา แล้วก็มีอย่างอื่นที่เราจะทำและเป็นประโยชน์กับตัวเราอยู่เช่นแบบเราก็เล่นกล้ามไง กล้ามมีราคามากกว่าเงินอีกนะ
ยังไง
อ้าว ถ้าเรามีกล้ามเนื้อ เวลาเรากินพวกน้ำตาลชาไทยอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปอ่ะกล้ามเนื้อก็ช่วยเป็นเตาเผาให้นะ เป็นแบบความแข็งแรงอะไรเงี้ยมันก็มันก็เป็นช่วงเวลานั้นแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่าง
แล้วกล้ามช่วยเราหาเงินได้ไหมช่วยเราหาเงินได้
ฮะ
เออหาเงินยังไงแล้วเงินจะเข้าไป
ไหมกล้าม
ผมก็ไป
ยังไงอ่ะ
ทำแบบโอลิแฟนไงไปถอดเสื้อ
โอ้ พูดไปเรื่อยนะนะ
ก็ใช่ไงก็ทำได้ก็มันก็หาเงินได้เหมือนกันดูแลตัวเอง
เอออย่างเวลาอย่างคนมาอย่างคนมาถามเอออย่างคนมาถามว่าทำไมเราดูซูบลงดูฟรีด ปกติเราจะเป็นฮักไง
เป็นแบบบึ๊บบับ
ฮักเจ้าละ
โอ้
ได้ยินบ่
ร้องเพลงแล้ว
ก็ ไม่หรอกเราก็เราก็ขี้เกียจ
ช่วงช่วงนี้อาจจะไม่ได้ปั๊มเยอะ
ไม่ไม่ค่อย
ไม่โฟกัส
ใช่ช่วงนี้ไม่ได้ปั๊มเยอะเป็นเรื่องของการทานด้วยแหละเราแบบ ช่วงนี้เราตื่นเช้าขึ้นมาเราก็แบบ ไปออกเราก็ออกกำลังกายเลยอ่ะเราออกกำลังกายเลยเราไม่ค่อยเราไม่ทานข้าวอย่างเมื่อกี้เพิ่งทานข้าวตอนประมาณบ่ายสองเอง
ไม่แต่ภาพจำของเรามันคือซิกแพค
บึ๊บบับ
นี่ยังมีอยู่ยังมีอยู่หรือเปล่า
มันซิกแพค
กูให้เด่นคุณตอบไม่ได้เยอะ
ซิกแพคมันก็มันก็ยังมีอยู่เพียงแต่ว่าตอนนี้เราอาจจะแบบกินน้ำตาลเยอะแล้วมันปิดบังอะไรเงี้ยแต่จะบอกนักกล้ามอย่างผมนะ นักกล้ามอย่างผมนะพวกคุณเอ่ออะไรดีวะ นักกล้ามอย่างผมนะตาเหลือบดัมเบลอ่ะกล้ามมาขึ้นแล้ว
แล้วก็มืออาชีพ
ใช่นักกล้ามมืออาชีพนะน้อง
อย่างเมื่อกี้บอกไงคืออยากทำ OnlyFans เหรอ
อยากทำจริงเหรอ OnlyFans อ่ะ
ๆทำได้เหรอ
ไม่แต่ว่าแต่ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแนวนั้นมันก็จะเป็นแนวแบบว่า
ได้ดิ ออกกำลังกายซิกแพค
เออสอนท่าออกมาจริงๆต่างประเทศก็ทำอย่างนี้
อ๋อเหรอ
อ่า
เออ ทำไมจะคิดถึง OnlyFans อย่างนั้นอย่างเหรอ
ไม่จะเลือก
ไม่เราไม่รู้เราไม่เคยเปิดดู OnlyFans ไงเธอเปิดดูเหรอ
หรอ ไม่เคยมันแพง
ใช่ อ๋อเหรอ
มันแพง
ถ้าเด่นคุณทำ OnlyFans จะทำคอนเทนต์อะไร
จริงๆจริงๆมีรุ่นพี่ช่วยคิดอยู่แต่มัน on air ไม่ได้ พูดแล้วพูดแล้ว on ไม่ได้เลย
แต่ใจก็อยากทำถ้าเกิดมันเซ็กซี่
เขาช่วยคิดยังไง
รุ่นพี่
เขาเขาช่วยคิดยังไง
อ่ะ เออเอาที่พูดได้รุ่นพี่คิดมาว่าอะไร
คือ คือพี่ชายผมเนี่ยเป็นแบบ
เออ
พี่ชายคนนี้เป็นพี่ชายที่เราสนิทเขาเป็นหัวธุรกิจการค้า พูดไม่ได้อะสิ่งที่เขาให้ทำ
อ๋อแต่หมายถึงว่าเคยถกกันเรื่อง OnlyFans เหรอกับพี่ชายเดี๋ยวนะ
ไม่เขาแนะนำมาให้ทำอันนี้แต่เราแบบ
ซึ่งมันพูดไม่ได้
เราพูดไม่ได้มันมันรุนแรงไป
มันไปเรื่อย
แล้วทำไมเราแล้วทำไมเราถึงไม่ถือไม่อือ
ก็หืออือแต่
ก็อยากทำอยู่เหรอ
ไม่ไม่อยากทำแต่ว่าพอพอเถียงกับเขาว่ามันไม่ควรทำที่พอไปเล่าให้คนอื่นฟัง
อ๋อ
อ๋อ
อย่างพี่ที่เป็นดาราศิลปินหรือคนดังอะไรเล่าให้เขาฟังเขาบอกว่าเฮ้ยดีนะเว้ยทุกคนเห็นดีด้วยผมก็เอ้ามันดีเหรอวะ
แล้วทำไมเราถึงเห็นไม่ควรทำอ่ะ
ไม่รู้อ่ะคิดว่าแบบพ่อแม่คงโกรธ ใช่
เพราะแม่คุณโกรธ
เขาไม่คงโกรธ
คือคือเรามองว่ามันอาจจะแบบเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นหรือว่ายังไง
ใช่เราไม่รู้เราไม่รู้ก็ก็อย่างว่าแหละเราเราทำงานเล่นละครมาก่อนนะครับใจเราก็ยังอยู่กับละครอยู่ ยังไม่ได้ถูกยังไม่ได้ถูกย้ายไปไหน
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเลยครึ่งปีแรกเป็นไงบ้างกับงานละครเรา
มีหรือไม่มี
ฮะ ก็ไม่มีไงฮะ
คือไม่มีศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์สิ
เราไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราทำอะไรอ่ะ
ก็ ก็ ก็ไม่ทำอะไร
อยู่เฉยๆเลย ออกรายการ
อ่ะก็ไปออกรายการไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไปถ่ายรายการไปมีงานอย่างอื่นที่ไม่ใช่ถ่ายละครแต่ส่วนตัวไม่ได้มองว่ามันแย่เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราถ่ายละครจันทร์อังคารพุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์ทำพุธอาทิตย์วุ่นวายไปหมดช่วงนี้ก็เหมือนได้ได้ดีท็อกแต่ตอนนี้ดีท็อกจนเชื้อโรคหายหมดแล้ว
เออ ไม่มีเลยไม่มีงานด้วย
ไม่มีอะไรละดีท็อกออกหมดแล้วใช่
อะไรจริงๆมันต้องจัดสรรวิธีการค่าใช้จ่ายเรายังไงบ้างกับ
ฮะ
กับสิ่งที่มัน
สิ่งที่มันหายไป
ก็ใช้เหมือนเดิมฮะเราไม่ได้ใช้เงินเยอะอยู่แล้ว ใช่เราก็เลยไม่ได้เครียดอะไรมาก
อ๋อเป็นคนใช้นิดใช้หน่อยอะไรอย่างนี้ใช้แบบ
ใช้นิดใช้หน่อยกินเล็กกินน้อยอะไรเงี้ย
ยังเดือนหนึ่งในงานในวงการบันเทิงเราก็มี
อะไรครับ
งานในวงการบันเทิงมันเยอะไหมสำหรับเราเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง
ก็ ก็โอเคนะ ไม่ไม่ได้แย่อะไรเงี้ยใช่ก็ก็มีบ้างแบบปะปายอะไรเงี้ยอย่างสมมติ งานอีเวนต์ บางงานก็ยังต้องการแบบตัวนักแสดงอยู่ไม่ได้ต้องการแค่แบบ influ อย่างเดียวอะไรเงี้ยนักแสดงก็ยังพอมีงานอยู่อะไรเงี้ยครับบางงานก็ยังต้องการเราอยู่ซึ่งถามว่าอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้เป็นเดือนเดือนไปก็ต้องเราจะมาบอกว่าผมจะไปบอกว่าตัวผมเองเนี่ย ลำบากนะงานไม่ค่อยมี คนลำบากกว่าเรามีตั้งเยอะไอตัวเราเนี่ยสบายจะตายมีเกิดมาหล่อเหลาขนาดนี้โอ้โหเกิดมาหล่อก็สุดๆแล้วอ่ะ เข้าใจปะแล้วจะไปบอกว่าตัวเองลำบากมันก็ไม่ใช่
แปลว่ายังพอไปได้อยู่
เราจะพอเราก็ก็พอไปได้ครับ พอได้พอได้
แป๊บนึงอะไรมีจริงมั้งวันเนี้ย
พอได้แล้ว
พอได้พอแล้วเหรอ
หล่ออ่ะหล่อ
อะไรมีจริงมั้งวะ
หล่อก็คือจริง
ฮะ
อะไรมีจริงมั้งที่พูดเนี่ย
อะไรอะไรเรื่องจริงบ้างที่พูด
ที่
อ่ะมีแฟนไหมมีแฟนไหม
ไม่มีครับ
ทำไม
ถ้ามีจะบอกไหม
ฮะ ฮะ
ถ้ามีจะบอกไหม
ถ้ามีจะบอก แต่จะก่อนจะมีเนี่ยผมต้องดูละเอียดยิบก่อนนะ ไอช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่อย่างที่ทุกคนพูดว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีแล้วความรักอ่ะมีแฟนเนี่ยมันคือการที่เราต้องแบบ
ดูแลแค่
เราต้องแบ่งปันความรักใช่ให้เขาแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
ทุ่มเท
และเราส่วนตัวเราเองก็อยู่บ้านอย่างเดียวไม่ค่อยออกไปไหน เพราะฉะนั้นการที่จะมีคนเข้ามาผมว่ามันก็ยาก แล้วการที่จะเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็ต้องศึกษาดูใจกันก่อนว่าเฮ้ยวันเนี้ยคุณเข้ามาในชีวิตผมเนี่ย คุณแค่หลงในความหล่อเหลาของผมหรือเปล่า คุณแค่แบบหลงในความแบบความที่หล่อแบบอันดับต้นๆ
อ่ะอ่ะต้นด้วยต้นด้วย
ของของประเทศไทยด้วย
ต้นต้น
อ่ะข้างๆมีใครบ้างไอ้ต้นต้นเนี่ย
ใช่ ฮะ
ข้างๆมีใครบ้าง
ข้างเขามีใครบ้างคุณหล่อ
เออข้างๆคนหล่อฝั่งซ้ายเออ
ลองลองผมเหรอ
เออเออเออ
ลองลองผมน่าจะเป็นพวกแบบเออ
ใช่
โอ้ยไม่เอาเลย
โอ้ยกล้าเล่นเหรอ
ไม่กล้าเล่นวะ
ไม่เลย
ทำไมไม่ได้ที่สุดอ่ะ
เออ
เออไม่เอาไม่เอา
อะไรเดี๋ยว
ก็ ก็ก็เขาอาจจะหลงแค่รูปร่างหน้าตาหรือเปล่าวันหนึ่งปั๊บมีปัญหาเรื่องเรื่องอะไรขึ้นมาปั๊บเราอาจจะเข้ากันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องดูกันดีๆก่อนที่จะตกลงปรงใจว่าเราจะเป็นแฟนกันนะต้องดูก่อนเราต้องรับนิสัยแย่ๆซึ่งผมก็เป็นคนนิสัยแย่เยอะมาก นิสัยแย่เยอะมาก
แสดงว่าไม่อยากให้เขามาลำบากกับเราในช่วงที่
ก็ไม่ลำบากหรอกเราก็มี เออ มีหนวดควายเต็มทุ่งนายังไม่ได้ขายเต็มเลยล้อเล่นล้อเล่นไม่
กี่ตัว พูดไปเรื่อย
พูดเลย ก็มีเราก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่า เออเราเราเคยสบายกว่านี้แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นซึ่งตอนนี้ยอมต้องยอมรับเลยว่าหลายคนลำบากกว่านี้อีกเราไม่เราก็
เออ ก็คือทุกวันนี้ดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเองครับผม
ก็คือปรับตัวไปกับเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้น
ปรับตัวครับผม เราเราต้องปรับตัวแค่นั้นแหละ
อ่ะโอเคจะถามว่าเราลำบากใจไหมกูเหนื่อย
คนทักหน่อยมีคนทัก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมีคำถามคนนี้เขายิงแรง
อ่ะพี่กำลังคิดว่าโอเคโอเคอ่ะ
ไอ้ตัวนี้ตัวแรงตัวแรง
อ่ะเปิดทาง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 
อันนี้อันนี้ตัว
จะทุบ
ใช่ตัวนี้ตัวแรงตัวนี้ตัวแรง
คนทักก็หลอกเบอร์ไปทำอะไรมา
เห็นไหมเห็นไหม
ให้ถามว่าไปทำจมูกมาหรอ
ไม่เออถามตรงๆสิเนี่ยเห็นไหมเขายังถามตรงๆไหนถามนะถามว่า
อ่ะไปทำจมูกมาเหรอ
ใช่ครับทำจมูกมา
ไปให้หมอทุบดั้งมาเหรอคะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เธอถามเออ
มองหน้าหมอมองหน้า
นี่เขาถามแล้วนี่ไง
เมื่อกี้ เมื่อกี้เขาถาม
ตอบจริงจัง
ใช่ครับไปทำจมูกมาครับผมก็ก่อนทำนี้ถูกทักเยอะ ว่าจมูกเราเปลี่ยนทรงแล้วซึ่งการหลุดฐานเนี่ยก็จะเป็นอันตรายซึ่งการทำจมูกของเรามีมาทำมาสิบปีแล้ว ก็เลยมีการไปแก้มาเราก็ได้คลินิกหมอที่อ่าที่ดีที่หนึ่ง
ไว้ใจ
ถ้าใครสนใจอยากติดต่อทำจมูกมาสามารถเอ่อ direct ไอ จี มาหาผู้จัดการผมได้ซึ่งผมแปะเบอร์โทรผู้จัดการอยู่ที่หน้า ไอ จี ถ้าใครประทับใจจมูกนี้แต่จะบอกว่าตอนนี้ยังไม่เข้ารูปครับตอนนี้ก็ยังคงตึงอยู่ยังไม่ได้รัดแกนอะไรเพราะประมาณสองเดือนครับ ใช่
อย่าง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 พอมันแก้มันต้องดู
โง่เฮง
ไม่ดูครับเน้นความหล่อฮะ
โอ้
แต่แต่ไม่ทำก็หล่ออยู่แล้วฮะ
request request ไหมมีต้น request ไหมมีต้นแบบ
ใครบอกอ่ะ
ฮะ
ใครบอก
เขาบอกเองครับผมเราต้องมั่นใจในตัวเองนะครับทุกคนฮะ
ทำมาเริ่มรับทรัพย์ยัง
ฮะ
รับทรัพย์หรือยัง
เริ่มรักทรัพย์แล้วฮะ
รับไม่ไม่รับแต่รัก
รับผู้จัดการเหรอ
เริ่มรักทรัพย์แล้วฮะ
ไม่อันเก่าอันเก่ามันมีปัญหาอะไรนะ
เออมันมีปัญหา
ก็มันหลุดฐานนะครับถ้าถ้าใคร
มันลอย
มันเคลื่อนมันเคลื่อนเห
มีโอกาส
มันลอยอย่างเงี้ยเหรอ
รอ
ก็คือเมื่อก่อนมันเป็นทรงนี้แล้วมันถ้ามันเปลี่ยนทรงแสดงว่าจมูกน่าจะแบบมีปัญหาใช่แล้วก็เอ่อหลายคนบอกมันจะทะลุอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่า
มันหลุด
ยอมรับตามเป็นคนที่แบบ
เขาแนะนำ
เออ เออเราเราเราก็แบบ เราก็ไปทำอ่ะมันไม่มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เออช่วงนี้ก็ไม่ได้ถ่ายละครไม่ได้อะไรก็ไปทำไปเถอะจบจบคนจะได้ไม่เป็นห่วงแล้วที่สำคัญก็ได้ออกมา
ไม่ได้อะไร
ดูดีใช่ดูดี
อันนี้เราเลือกเองหรือหมอเป็นคนเลือกให้ว่ามันต้องทรงนี้
เลือกเองครับ
เลือกยังไงเพราะว่าพื้นฐานเราหล่ออยู่แล้วมันต้องเลือกยังไงให้เหมาะกับทรงหน้าเรา
คือเราก็เปิดดูเลือกรูปแหละเราเอ้ยเราอยากได้แบบไหนแต่ถ้าถาม
มีเล็บมามีเล็บมี
เรา เรา
มีใครเป็นต้นแบบไหมมีใครเป็น
reference
เปิดรูปใคร
ต้นแบบ
มีมีเล็บไหมเหรอ
เออ
ไม่
reference reference
reference
หน้าใคร
ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเรา search ดูเฉย
เอสุภชัย
จะเป็นเกาหลีปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เกาหลีครับเกาหลีครับใช่เกาหลี
อ๋อเป็นเกาหลี แล้วทำมาเราคิดว่าเรา
เนี่ย ครับเออล็อก
อะไรครับ
ทำมาแล้วเหมือนเขาไหม
ไม่เหมือนดิ
คำถาม
เราเอาเราเอาหลายๆรูปมารวมรวมกันเราแบบเอออยากได้ปลายแบบนี้อยากได้อย่างนี้และและอีกอย่างผมเป็นคนที่นอนกรนโดยที่เคยไปทำ sleep test มาแล้วหมอบอกว่า เราอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่ารูจมูกเราเล็กแล้วก็เลยให้หมอเจาะรูจมูกเพิ่มให้ด้วย
แก้ไขปัญหานอนกลด้วย
ใช่ได้ด้วย
คิดว่าแท่งนี้
อะไรนะครับ ไม่ใช่มุกจริงๆครับ
หมดไปเท่าไหร่
จริงๆครับมีมีอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้
เราเป็นดาราเราเป็นดารา
เจ๊ เราเป็นดารา
มีอะไรหรือเปล่าครับ
หมดหมดแล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเคนะฮะโอเค
ไม่หล่น
ไม่เขารู้
หมดไปเท่าไหร่คุณเดชหมดไปเท่าไหร่
อ่ะต่อ
ฮะ
จมูกเนี้ย
ฮะ
หมดไปเท่าไหร่
จมูกนี้หมดไปเท่าไหร่
เราไม่พูดเรื่องเงินกันได้ไหมฮะ
อ๋อแต่รีวิวให้เขาฟรีป่ะ
ใช่ไหมคุณรักคุณรักผมที่เรื่องเงินเรื่องทองเหรอ
ใช่ฉันรักแกที่เรื่องเงิน
อ๋อ
ทำมาคิดว่าหล่อขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
ฮะ
ทำทำอันนี้มาคิดว่าหล่อขึ้นกี่
จากเดิม จากเดิมมันร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
ก็ แล้วแต่คนมองแล้วตอบไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เข้ารูปอ่ะมันยังเป่งๆอยู่เลยอ่ะ
แล้วคนชมเยอะไหมล่ะคนชมเยอะไหม
ฮะ
ว่าเด็กลงหรือว่าหน้าเปลี่ยนไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ เพื่อนเพื่อนหลายหลายคนดูไม่ออก
แสดงว่าทรงคล้ายๆเดิม
เพื่อนเพื่อนแหละ คือไม่ไม่คล้ายเดิมคนละทรงเลยคือเราเอาสันตรงนี้ลงด้วยเมื่อก่อนสันตรงนี้จะเริ่มตรงนี้เราเราลงถ้ามันลงอ่ะมันจะเป็นแบบมันจะสันมันจะไม่ได้โด่งเหมือนเมื่อก่อน
ไม่บอก
ขออนุญาตได้ไหมครับเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอย่างที่ครั้งนี้บอกเพราะว่าเป็นเคสรีวิว
โอเค อ่า
ใช่แต่ครั้งก่อนเดี๋ยวจะไปพูดให้คลินิกเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออแต่ว่าตอนนี้ก็โอเคใช่ไหมโอเคขึ้น
ก็คือหล่อคนหล่อคือคนหล่อ
อะไรฮะ อะไรคนหลอกคนหลอก ใช่ครับใช่
นอกจากจมูกทำอะไรอีก
ไม่ไม่ครับไม่ทำ
ก็แฮปปี้แล้วล่ะ
โอเค
ครับ
คนหล่อก็คือคนหล่อ
อย่าลืมนะครับถ้าใครอยากติดต่อทำจมูกนะครับสามารถ direct มาในทาง ไอ จี ของผู้จัดการหรือเบอร์โทรที่ผมเขียนไว้หน้า ไอ จี ได้นะครับผม
คุณมอส
ครับคุณมอสครับ
เย้